นี่กำลังบ้าเห่อเหรียญสะสม มาดูสมบัติของ คุณพ่อคุณแม่ โอ้เก็บเหรียญไว้เยอะมาก แล้วเราก็ไม่เคยรู้ว่า เก็บเหรียญอะไรมาบ้าง เดี๋ยววันนี้แหละ นี่แค่1 ใน 10กล่องนะ เดี๋ยวจะมาดูว่ามีเหรียญอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไม่เคยรู้เลยว่าเรามีสมบัติขนาดนี้ ไม่รวยตอนนี้เราจะรวยตอนไหนเนี่ย แกะเลย เดี๋ยวมาแยกกันดีกว่า ว่าเรามีอะไรกันบ้าง
เหรียญเดียว
สนใจซื้อติดต่อมา <laughs> ใครสนใจซื้อติดต่อเรามาค่ะ นี่เหรียญสมเด็จย่า ชื่อ เหรียญ10 บาทสมเด็จย่า อะไรเนี่ย
เฮ้ยเหรียญ 600
เหรียญทองแห่งสุขภาพดีทั่วหน้า Health for All อะไร 17 ธันวา 2533 อะไรหรอ
ที่ถามหาตะกี้เหรียญ600เจอแล้ว
ไหน เหรียญ600เอ๊ะ มีราคาเหรอ
ใช่ที่พูดตะกี้ มีจริงๆ
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่ เหรียญนี้ไม่เคยเห็นเลย นี่คือ เหรียญ5 บาท เป็นรัชกาลที่1กับรัชกาลที่9ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แปลกดี ปีไหนนี่ ปี 2525 สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปี สวยดี เป็นเหรียญที่เรายังไม่เกิดเลย 2525 เนี่ย